หลายๆคนคงรู้ใช่ไหมครับ ว่าสถานการณ์ตอนนี้มีหลายคนที่ตกงาน ครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
รอบนี้ขอให้ได้นะพี่
ได้อยู่แล้ว พี่ไปก่อนนะ
โอเคค่ะ
และในความโชคร้ายก็ยังคงมีความโชคดี
โปรไฟล์คุณดีนี่ งั้นผมรับคุณเข้าทำงาน
ขอบคุณมากครับ
อ่ะ นี่งานชิ้นแรกของคุณ ก็เกี่ยวกับออกแบบอะไหล่มอไซค์อ่ะ คุณลองไปอ่านรายละเอียดดู
ได้เลยครับอ่าแล้วส่งภายในวันไหนอะ
อ่าผมให้เวลาห้าวัน หวังว่าจะทันนะ
ทันอยู่แล้วครับหัวหน้า
ก็ฝากไว้ด้วย
ครับผม
แล้วห้ามส่งงานสายล่ะ ผมเป็นคนตรงต่อเวลา
โอเคครับ กลับมาแล้ว นี่พี่ได้งานแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่ แต่ว่าวันแรกก็มีงานซะแล้วอะ
เออน่ะดีกว่าไม่ได้งานแล้วกัน อ่านี่พี่ ค่าเทอมน้อง
โอเค เดี๋ยวพี่จัดการเอง ก็อย่างว่าแหละครับ สถานการณ์แบบนี้ทำให้เราสองพี่น้องต้องประหยัดกันมากขึ้น และที่เห็นนี้ก็คือหนึ่งในจรรยาบรรณของวิศวกรอย่างผม ที่ต้องทำงานด้วยความรู้ ความสามารถที่ได้เรียนและฝึกฝนมา
เฮ้ยคุณ งานออกแบบนั้นเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
ดีดีดี งั้นพรุ่งนี้เอามาให้ผมที่หน้าบริษัทสิบโมงตรง ห้ามสาย
สวัสดีครับ
นี่คุณมาสายนะ
หัวหน้านัดสิบโมงไม่ใช่เหรอครับ
แต่นี่มันสาย
นี่ก็สิบโมงนะครับหัวหน้า
แต่นี่คุณมาสาย
นี่ก็สิบโมงสี่นาทีครับ
ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามสายอ่ะ เป็นวิศวกรต้องตรงต่อเวลารู้ไหม
ขอโทษครับหัวหน้า
อ่ะไหนขอดูงานคุณหน่อย เดี๋ยวผมกลับไปเช็คงานอีกทีนึง ส่วนค่าจ้างเดี๋ยวผมค่อยโอนไปหลังจากเช็คงานเสร็จ ส่วนนี่งานใหม่คุณ งานนี้ยากเลยนะ แต่รับรองผลตอบแทนสูงแน่นอน
โอเคครับ เป็นวิศวกรก็ต้องหมั่นหาความรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
ค่ะตะกี้ไปอ่านหนังสือมา เออพี่คือว่า
ว่าไง
น้องอยากได้ iPad อ่ะมันต้องใช้เรียนออนไลน์
งั้นเอาของพี่ไปใช้ก่อนไหม
แต่พี่ต้องใช้ทำงานนะ
อ๋อ ก็ใช่ งั้นเดี๋ยวรอก่อนนะ พอดีช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมีเงิน
โอเคค่ะ
คุณเคยเจอปัญหาจนคิดว่าตัวเองไม่สามารถรับมันไหวไหมครับ ครับ ผมก็เป็นแบบนั้น อืม ชิบหาย
นี่คุณ ทำไมไม่รับสายผม รู้ไหมผมโทรไปตั้งหลายสาย
ขอโทษครับ คือผมไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์อะครับ
งานที่ให้ทำถึงไหนแล้ว ผมต้องการพรุ่งนี้นะ
ได้ครับได้ครับ จะรีบทำให้เดี๋ยวนี้เลยครับ โถ่เอ้ย แต่เป็นถึงวิศวกร ก็ต้องมีความขยัน และมีความอดทน
อ่านี่พี่ค่าเทอมน้องน้องอยากได้ iPad อ่ะมันต้องใช้เรียนออนไลน์
งั้นเดี๋ยวรอก่อนนะ พอดีช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมีเงิน
เดี๋ยวนะ ผมคุ้นๆนะกับผลงานนี้ นี่คุณไปเอามาจากไหน อ่า อย่าบอกนะว่าคุณไปก๊อปคนอื่นมา
ครับ
เฮ้ยคุณ คุณทำไปได้ไงเนี่ย นี่คุณไม่รู้เหรอว่าการไปก๊อปงานคนอื่นแล้วบอกเป็นของตัวเองอ่ะมันผิดจรรยาบรรณรู้ไหม ผมถามจริงเหอะ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก่อนหน้านี้คุณไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
พอดีว่าผมมีปัญหาในครอบครัวนิดหน่อยครับ ไม่มีสมาธิทำงานพังหมดเลย ผมก็เลยต้องก๊อปงานคนอื่นส่งให้ครับ
นี่ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรอ่ะ คุณก็อย่าเอาปัญหาเนี่ยมาทำให้จรรยาบรรณคุณลดลงเลยนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะให้คุณกลับไปทำงานนี่อีกครั้ง เดี๋ยวผมโทรคุยกับลูกค้าให้ แต่สัญญากับผมว่าคุณต้องทำด้วยตัวคุณเอง
ได้ครับ
อ่ะ เชิญเชิญเชิญ
ครับ ถึงจุดนี้ก็ทำให้ผมคิดได้ว่า อย่าให้ปัญหาที่เจอต้องมาทำลายจรรยาบรรณของอาชีพเลย นี่ครับ
โอ้ นี่มันสุดยอดเลย เห็นไหมคุณก็ทำได้นี่
ครับหัวหน้า
อ่ะ นี่ค่าจ้างสำหรับงานนี้
ขอบคุณครับ
แล้วก็นี่
อันนี้ให้ผมนะครับ
ผมไม่ได้ให้คุณ แต่ฝากให้น้องคุณอะผมรู้ว่าคุณมีปัญหาเรื่องการเงิน ผมก็เลยอยากช่วย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเลยครับหัวหน้า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ครับผม